คือหนูรู้สึกว่าการเป็นครูนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะคะจากประสบการณ์ก็แค่17 ปีอะนะที่เจอมาก็แบบครูก็จะมีหลายประเภทใช่ไหมที่ครูที่ใจดีใจดีมากๆแบบมากๆแบบไม่หือไม่อือแบบเด็กเลยแบบ ได้ลูกได้ได้ได้แบบเนี้ยแต่ครูก็แบบสอนดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีครูประเภทที่แบบดุดุหน่อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็มันก็แล้วแต่ มันก็แล้วแต่ ยังไงอะคือมันก็แล้วแต่เด็กด้วยอะใช่ไหมเพราะมันก็เหมือนแบบ เราเป็นครูคนเดียวอะแล้วเราต้องมาดูแลเด็กตั้งกี่คนอย่างน้อยก็ประมาณ20 คนอย่างมากก็ประมาณ50กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยและ ก็ต้องทำใจหรือเปล่าหนูไม่รู้เหมือนกันแบบเป็นครูก็กดดันเนาะ แน่ชวนครูคุยแล้วก็แบบครูไม่สอนบ้าแบบเนี้ย เธอเป็นครูแล้วเหรอไม่ใช่ไม่ได้เป็นค่ะแค่แบบจากประสบการณ์ที่เราเจอคุณครูมา เธอก็เป็นครูได้นะมาไม่อะหนูรู้สึกว่าหนูไม่อยากเป็นครูอะหนูรู้สึกมันดูแบบ มันดูทรมานสำหรับหนูถ้าหนูจะไปเป็นครูรู้สึกสอนใครไม่ได้ อ่าอ่าพูดถึงครูมันคืออาชีพใช่ไหมเอาละหนูรู้สึกไม่เหมือนไม่ได้มาให้กำลังใจละคือวันก่อน ครั้งก่อนที่หนูบอกไปอ่ะหนูได้อะไรนะ ลืม ลืมอีกแล้ว เห็นไหมเป็นครูไม่ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวลืมเนื้อหาที่จะมาสอน อืม ได้อะไรที่หนูจะไปเป็น จอมเวทหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> วิชา อะไรวิชาแนะแนวแล้วมันอยู่ไหน อ่ะอยู่นี่คนิ้งถูกเสมอครับไม่ได้ผิดเป็นครูค่ะผิดเป็นครูนี่ ถึงว่าพี่ไม่เคยถูกเลย ฮะ ทำไมอ๋อพี่เป็นครูใช่ไหมคะ นี่ไอหนูได้ NFP หรอ อืมแล้วคือหนูอะไปทำอีกเว็บ หนูไปทำอีกเว็บหนึ่งใช่อีกเว็บหนึ่งแบบพี่สิตาบอกมาว่าเว็บนี้น่าเชื่อถืออะไรที่มันมีแบบรูปหลายๆหลายๆสีอะ แล้วหนูก็ได้ INFP เหมือนเดิมค่ะคือแบบใช่หรอหนูไม่ นักกวีใจดีเห็นใจผู้อื่นมีความกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม ใช่หรอ ก็นะ มันคือ ภายในใช่ไหมมันคือภายใน แบบเราแบบเวลาเราแสดงออกเราอาจจะแบบไม่ใช่ฉันแต่มันคือภายในอะไรแบบนั้นเหรออะไรแบบนั้นเหรอ ค่อนข้างแม่นนะจริงเหรอ จริงเหรอป่ะจริง พี่ก็ INFP อ่ามีตัวละครที่หนูชอบแบบมันจะมีช่วงนี้เขาก็ทำกันใช่ไหมคะที่เป็น แบบ16 personality แล้วเอาไปใส่กับตัวละครหรือว่าตัวละครอนิเมะอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบ พวก ซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็จะขึ้นมาว่าคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงแล้วคือแบบ โดโปะเป็น INFP ค่ะภูมิใจ <laughs> พี่เป็นคนนอกพี่ก็มองว่ามันตรงนะ ไม่รู้สิหนูรู้สึกว่าคือแบบหนูอะหนูก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน พี่ว่ามันเปลี่ยนได้ ตามแต่อารมณ์ใช่หนูก็คิดว่าอย่างนั้นมันคือแบบ ถ้าแบบเอ๊ะ แบบเราไม่ได้คิดอย่างนั้นตลอดอย่างเงี้ยคือแบบความคิดเราแบบไม่ได้ บางทีเราอาจจะไม่ได้เชื่ออย่างนั้นตลอดแบบตอนเด็กๆตั้งแต่ถ้าแบบหนูยังไม่ได้เรียน2 บวก 2เท่ากับ 4หนูก็แบบ2 บวก 2เท่ากับ 3อะไรอย่างเงี้ยมันความเชื่อก็จะเปลี่ยนอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็ INFP เหมือนกันเย่ เห็นพี่สิตาบอกว่า INFP ในหอมีเยอะนะ member ก็มีพี่สิตาใช่ไหมพี่มามิง ปีโป้เอ้ยไม่ใช่ปีโป้ ใคร ไม่รู้อะก็พี่สิตาบอกมีเยอะอยู่ก็แปลว่าเรามีทุก 16 personality อยู่ในตัวอย่างนี้หรือเปล่าคะไม่รู้สิหนูรู้สึกว่า หลังจากที่เราไม่ได้ห่างเราแบบเราห่างหายกันไปนานแบบไม่ได้เจอกันหรือว่าไม่ได้ออกงานเลยใช่ไหมหนูก็เริ่มรู้สึกกลับมากลายเป็นคนเดิมก่อนที่จะ ยังไงก่อนที่จะมาเป็น CGM ที่แบบ ไม่เพราะว่าปกติในเฟซหนูเฟซเก่าอะไรเงี้ยไม่โพสต์รูปเลยไม่ทำอะไรเลยก็แบบเริ่มรู้สึกว่ามันจะกลับมาแล้ว